I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สมิธปากแข็งบอกนอริชไม่หวั่นที่ต้องเจอกับเรือใบต่อด้วยหงแดง ดีนสมิธนะครับเจ้านายใหญ่ของนอริชซิตี้ยังปากแข็งบอกว่าเขาไม่ได้กังวลใจใดๆเกี่ยวกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดหฤโหดที่พวกเขาจะต้องเจอกับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลติดต่อกัน หลังเกมพรีเมียร์ลีกกับคริสตัลพาเลซในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับนอริชที่อยู่ในโซนหนีตกชั้นอันดับที่ 18 ในตารางคะแนนณเวลานี้ซึ่งจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ตามมาด้วยการเดินทางไปเยือนลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์ต่อไปผมไม่ได้สนใจว่ามันคือเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีหรือใครก็ตามที่เรากำลังเจอนะมันก็แค่เกมต่อไปที่เราต้องสู้อย่างเต็มที่ดีนสมิธกล่าว มันคือ3คะแนนที่มีให้เก็บนะครับและผมจะบอกแบบนี้เมื่อเราลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ นายเรดดิ้งเผยพยายามคุยกับหงแดงแล้วเพื่อยืมตัวนักเตะแต่ไม่สำเร็จวัสโกพานูโอวิชนะครับนายใหญ่ของเรดดิ้งทีมอันดับที่ 21 ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเปิดเผยว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่ในการขอยืมตัวนักเตะจากหงแดงลิเวอร์พูลก่อนตลาดเดือนมกราคมปิดตัวลงแต่ไม่สำเร็จ พานูโอวิชนะครับได้ระบุชื่อนักเตะที่พวกเขาพยายามเจรจาดึงตัวมาใช้งานอย่างชัดเจนแค่สื่อคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นการขอยืมตัวอย่างเช่นริสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งที่ลิเวอร์พูลเรียกตัวกลับคืนมาจากการยืมตัวที่สวอนซีพวกเราได้พยายามแล้วตอนนี้พวกเราต้องมองไปที่นักเตะที่ไม่มีสัญญาเพื่อเป็นทางเลือกในการเสริมทัพพานูโอวิชกล่าวกลับเบอร์เซียไรส์ พวกเราพยายามยืมนักเตะจากลิเวอร์พูลและสโต๊กพวกเราพยายามให้มันสร้างสรรค์ที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ตอนนี้พวกเราต้องไปดูตลาดนักเตะที่ไม่มีสัญญาแทนพวกเราต้องการดึงใครบางคนที่พร้อมลงเล่นให้กับเราได้เลย ประตูซาร่ายิงเชลซีคว้าประตูยอดเยี่ยมของหงแดงในเดือนมกราคม ลูกยิงสุดสวยของโมเมดซาร่ากองหน้าชาวอียิปต์ในเกมเยือนเชลซีคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของสโมสรลิเวอร์พูล เจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลข 11 พาบอลและยิงอย่างเหนือชั้นในเกมเสมอกับเชลซี 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยประตูดังกล่าวเฉือนชนะประตูของดิโก้โชตาในเกมที่พบกับอาร์เซนอล ประตูดังกล่าวนะครับเฉือนชนะประตูของดิโก้โจตาในเกมพบกับอาร์เซนอลที่ทำให้หงแดงคว้าตั๋วเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพโดยลูกต่อส้นของโรเบโตเฟอร์มิโนในเกมพบกับชูบิลลี่ทาวคว้าอันดับที่ 3 โดยท็อป 5 ยังรวมประตูแรกของโชต้าในเกมเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมติดอยู่อีกด้วย โดยรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 21-32 มีนาคมนี้ เดือนมกราคมเป็นของโมเมดซาลาห์นัดพบกับเชลซี เดือนธันวาคมเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนัดพบกับนิวคาสเซิลเดือนพฤศจิกายนเตียโกอาคาโนรานัดพบกับ FC ปอร์โตเดือนตุลาคมโมเมดซาลาห์นัดพบกับแมนเชสเตอร์ เดือนกันยายนนาบีกาตานัดยิงใส่คริสตัลพาเลซเดือนสิงหาคมไซดูมาเน่ยิงใส่เบอร์ลี่ ดานิเอล เอเกอร์ตอบรับการมาเล่นให้กับตำนานหงแดงเจอกับตำนานบาร์ซ่า ดานิเอล เอเกอร์อดีตกองหลังขวัญใจชาวเดนมาร์กซึ่งเป็นดาวดังคนล่าสุดที่ยืนกรานว่าจะกลับมาลงเล่นในเกมการกุศลนะครับที่ตำนานลิเวอร์พูลจะพบกับตำนานบาร์เซโลนาในถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนหน้าเอเกอร์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล8 ปีครึ่งโดยลงเล่นไปถึง232 เกมทำไป14 ประตูรวมถึงการคว้าแชมป์ลีกคัพในปี 2012 ตอนนี้แฟนบอลจะได้มีโอกาสได้ดูเอเกอร์วาดลวดลายอีกครั้งในสนามเมื่อเขาจะกลับมายังแอนฟิลด์ในเกมวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมเพื่อลงเล่นเกมการกุศลของมูลนิธิสโมสรลิเวอร์พูลเอเกอร์จะร่วมทีมกับตำนานลิเวอร์พูลรายอื่นอย่างเช่นแพทริกแบเกอร์ลุยส์กาเซีย เดอร์คาสสตีฟแม็กเมอร์มานและมักซี่โรดริเกสที่เพิ่งยืนยันว่าจะกลับมาลงเล่นในเกมนี้ก่อนหน้าดาวเตะเดนมาร์กไม่นานนัก เทรนต์มีลุ้นชิงรางวัลแข้งยอดเยี่ยมในเดือนมกราคมของ PFA เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับดาวเตะของหงแดงได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของ PFA โดยเจ้าของเบอร์เสื้อเบอร์ 66 ทำไปถึง 2 แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเดือนที่หงแดงเริ่มต้นการเสมอกับเชลซี 2-2 ตามมาด้วยชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด 3-0 และคริสตัลพาเลซ 3-1 โดยฟอร์มของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำให้เขาได้รับการเสนอรายชื่อเข้าร่วมกับจาร์ลอตโบเวน เควินเดอบรอย แจ็คแฮร์ริสัน ซูอามูตินโย และเจมส์วอร์ดพลาว บังโมหน้าอมทุกข์ซ้อมมื้อแรกกับหงแดงหลังอกหักในศึกนัดชิงชนะเลิศแอฟริกันคัพออฟเนชั่น โมเมดซาลาห์นะครับตัวรุกของลิเวอร์พูล ปรากฏภาพกลับมาซ้อมให้กับต้นสังกัดเป็นครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนำทีมชาติอียิปต์ในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแล้วผิดหวังได้แค่รองแชมป์หน้าตาจึงยังเศร้าหมองได้ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปเข้าไปปลอบโยน ซาลาห์คือกัปตันทีมของทัพอียิปต์ฟาโรห์ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติกาลทวีปแต่ทว่าทำได้ดีที่สุดก็คือผ่านนัดชิงเลิศไปพ่ายในการดวลจุดโทษแก่ทีมชาติเซเนกัลของซาดิโอมาเน่ 2-4 หลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 0-0 นะครับ นับเป็นรองแชมป์อีกครั้งของเจ้าตัวหลังจากมีส่วนร่วมกับทีมชุด แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี 2017 ดังนั้นเมื่อกลับมายังศูนย์ฝึก เอส Training Center หน้าตาจึงไม่รับแขกสังเกตได้จากแทบไม่มีใครอยู่ใกล้เดินออกจากห้องแต่งตัวคนท้ายๆ แล้ว session ซ้อมก็แค่เบาๆแค่ยืดเส้นยืดสายจากนั้นก็ปลีกตัวไปสนทนากับผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปเป็นการส่วนตัวเท่านั้น ระหว่างการชมเกมการแข่งขันมันเป็นเกมที่แปลกค่อนข้างสะเทือนใจเจอร์เก้นคล็อปให้ความคิดเห็นต่อนัดชิงที่ผ่านมา แน่นอนว่าผมขออวยพรให้พวกเขาทำให้ดีที่สุดโชคดีที่สุดในทุกๆด้าน แต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้กับทั้งคู่ในเกมนัดนี้ผมคิดว่าทั้งสองคนมีทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ยอดเยี่ยม ความรับผิดชอบของพวกเขาทั้งสองคนแบกนั้นมันใหญ่มากและความกดดันบนบ่าบนไหล่ของพวกเขารุนแรงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงกับความรู้สึกในช่วงเวลานี้พวกเขาแบกรับภาระของคนทั้งประเทศโมทำไม่สำเร็จแต่มีทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ดีมากยังไม่ชัดเจนว่าสภาพจิตใจของโมซาลาห์พร้อมสำหรับเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์หรือเปล่าโดยปกติเจอร์เก้นคล็อปจะให้ผู้เล่นซ้อมเต็มที่ 2 มื้อเสียก่อนถึงจะเลือกทีมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.